การส่งออกของไทยเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยขยายตัว 5.4% นะครับ มีมูลค่ากว่า 10 ล้านล้าน แต่ถ้ามองลงไปในเดือนกุมภาเนี่ยเราโตถึง 14% หลังจากมกราโตแล้ว 13.6% นะครับ ถ้าดูสมัยตั้งแต่ท่านนายกเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการเจริญเติบโตทางส่งออกเนี่ย 11.8% เลยนะครับ FTA ระหว่างไทยกับ EU จะเป็นอย่างไร ผมขอยืนยันนะครับว่า FTA กับ EU เนี่ยเราสามารถดำเนินการได้แน่นอนนะครับ ผมเองได้มีโอกาสโทร วิดีโอคอลกับมาลอสเซชโควิดนะครับ เป็น commissioner ของ EU ทางด้าน FTA เนี่ยครับ เขาก็คุยกันเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรนะฮะเขาก็พูดถึงว่าขอมุ่งมั่นที่จะเจรจาให้จบ FTA และเขากำหนดวันที่ 25 ธันวานะครับเขาว่าคริสต์มาสเนี่ยเราจะจบ FTA กับ EU กัน อันนี้เป็นคำพูดเขานะฮะ อันนี้ขอยืนยันได้นะฮะ มี record การประชุมอยู่อะไรอยู่นะฮะ แต่ต้นกุมภาผมบินไปอเมริกาแล้ว ท่านนายกได้บัญชาให้ผมไป เพื่อจะได้ไปเริ่มประสานกับอเมริกาก่อนว่าจะอย่างไร ก็มีการคุยปรึกษากันทั้งเอกชนและทั้ง ภาครัฐนะครับ ทั้งในสภาทั้งซีเนตทั้งอะไรเราก็ได้มีการคุยกันแล้ว แล้วก็ยังคงเจรจากันต่อ ก็จะมีการนัดหมายเพื่อคุยกันเพื่อให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้นะครับครับผม ทั้งนี้ขอให้มั่นใจฮะเพราะว่าเราทำมาแล้วนะฮะเราสามารถที่จะ เจรจา FTA กับ EFTA ได้นะจบได้ภายในไม่ถึง 3 เดือนหลังจากท่านนายกเป็นนายกนะฮะต่อมาเราก็ยังได้ปิดดีลของ FTA กับภูฏานนะครับ ซึ่งจะเซ็น FTA กับภูฏานเนี่ยภายในวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับ ก็ขออนุญาตว่าและ FTA อีกหลายประเทศนะครับที่กำลังค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นของแคนาดา ไม่ว่าจะเป็นของเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นของ UAE ก็กำลังดำเนินการอยู่ ขอให้มั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ FTA เนี่ย ทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าถ้าเราดูย้อนหลังเนี่ยในอดีตเนี่ย เวียดนามเนี่ยส่งออกแซงไทยเพราะอะไร เพราะเวียดนามเนี่ยมี FTA มากกว่าไทยถึง ระหว่าง 56 ประเทศกับ 18 ประเทศนะฮะความต่างกัน เราจึงต้องเร่งเจรจา FTA เพราะว่ายิ่งมี FTA มากการลงทุนการส่งออกก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ มันเห็นชัดเจนว่าหลังจากเราได้เซ็น FTA กับ EFTA แล้วการส่งออกได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างจริง ๆ นะครับ